เบิ่งว่าแสนดีมา
เอาเอาเอาเสือลม
ฮะหายกวดหนีเอาแล้วผูกข้างเลยเขาจะเอาออกเบิดอ่อนเหรอ
ผูกข้างเลยก็ได้ครับเออ
อ๋อลืม
ผูกเลย อาบน้ำมันเปียกจะผูกออก
น้อง น้องอย่างก็
น้องออร์แกน
น้องโอเคอยู่ดีมีแฮงเด้อเลี้ยงง่ายๆเป็นผู้ฮู้ผู้ดี อันนี้เดสอะจับเอาเด้อหัวเปียกคือเอ้ยแหละเอ้ยเดชาฮะอะเบิ่ง
ห้าเดือนกับแปดวัน
ห้าเดือนกับแปดวันทุกคนฮะเบิกบ้านใช้บอสน้องล่ะ บอสน้องกับคือบอสแมวกัน
เอาเอาผู้นั้นแปดปีเข้ามาใส่ดู
อ๋อผู้นั้นแปดปีเหรอ หมู เห็นไหม เห็นน้องไหมอะลูก น้องไหมอะลูกฮะ
เอาแปดปีหรือเจ็ดปีน่ะโอกาสเลยได้เนาะ
ก็เลยอยากมาอยู่เนี่ยมันจังเย็นเหรอ มันเงียบเนาะ
นอนเล่นอยู่นี่
เอออีหยังมันได้ฟ้าฉายผู้ใดเหรอ เห็นได้ฟ้าฉายเหรอไปสอบแล้วเหรอ ป่าเพิ่นปิดเทอมเพิ่นมาอยู่กับน้องเบิ่งน้องก็เด้เบิ่งหน้าตาน้องกับเบิ่งหน้าตาเอ้ยให้ดอกนั่นน่ะปากนี่แม่นคือกันไม่ได้น้องกันอีหลีเห็นเลยนะบ่ได้พิษตัว <laughs> บ่ได้เอามาพิษ
เจ้าบ่ได้เปลี่ยน
บ่ได้เอามาพิษเขาเจ้าบ่ได้เปลี่ยนเอา
พี่ดาพี่ดาพี่ดาห้องบตาเลย
เอา อีหยังอะเดี๋ยวนี้ เออ เออบ๊ายบายบ๊ายบายเชนดีเบิ่งน้องผู้ใดอ๋อมึง ว่ายาวขนาดยาวขนาดนิ้วโป๊กับยาว ยังบ่เห็นมือนตาจะเคลื่ออยู่นี่ เอออีละมือนตาให้เบิ่งเลยไหม <laughs> บ่อนนอนก็จะเป็นดีเห็นเหรอทางนอกมึงดูเอ้อหมูน้อย หมูน้อยมาหาน้องอะลูก มาเล่นกับน้องอะลูกใหญ่มาก็พากันไปเล่นบาวเลยเนาะ
สามสาว
เอาสามสาวหมดละสามสาว สาวอากาศด้วยนะไม่เหรอไม่สาวอากาศเดี๋ยวปอเลยละปหกละว่าเร็วขนาดเลยปหกละนะปหกเจ้าหัวแปดปีจังเลยปหกกับสิบสองหรอวะไม่เหรอ <laughs> แปดปีมันจะ
เข้าใจว่าอยู่ปหนึ่งปสอง
โอ้ ไม่ไม่ขาดเราเข้าใจว่าอยู่ปหนึ่งปสองเต๋อเขาเราเป็นสาวแล้วเฮ้ยเนาะโหบ๊ายบายบ๊ายบายมึง
เอาอายุน้องกับอายุเอ้ยมาใส่กัน
ใหญ่เร็วๆเด้อ ไม่ได้เห็นมือตาจะเพื่อตั้งแต่มาอยู่นี่ครับแปดมื้อแล้วนี่เฮ้ยนี่ก็มาฮ้องเสียงดังให้น้องตื่น
บ่ตื่นให้ได้คือบ่ตื่นจังไม่โง่
บาย บ๊ายบายจังไม่มูบ๊ายบายคนสวย.